พี่ส่งโจรแต่ว่าพี่อย่าโอนไวถึงพี่ส่งโจรแต่ว่าน้องจะโดนใจ ถึงพี่ตัวดำแต่ไม่เคยทำร้ายใคร
ความรักน่ะก็เหมือนการเติม Robux ถ้าไม่เติมอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ารักมันมีอยู่จริง ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ของคนที่อยากมีความรัก เริ่มต้นสู่ความรักง่ายๆเพียงแค่ หนึ่ง บาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นรักสุดคุ้ม ก็สามารถเติมได้ในระบบ ไอ ดี Pass แต่ถ้าไม่จุใจกับความรักร้านเขานะครับก็มีระบบรับฟาร์มรักด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆล่ะ สวัสดีเพื่อนๆดีนะรักก็เลยครับโอ้เย่ตอนนี้ก็อยู่กับผมเองครับไมกี้ครับแล้วก็ทิสนกน้อยคู่ใจของผมเอง ซึ่งภายวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข่าวสารตัวหนึ่งครับที่ต้องเรียกได้ว่าค่อนข้างสะเทือนวงการ All Star Tower Defense หรือเกมนี้มากๆเลยครับผมนั่นก็คือเกมนี้นะครับมีโอกาสโดนลิขสิทธิ์จนกระทั่งมีโอกาสโดนปิดตัวนะครับเหมือนเกม Shinobi Right to เลยนะครับอ่าถ้าเกมนี้นะครับยังไม่ทำการเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้อ่าแต่ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปรับชมนะครับว่าสิ่งนี้เนี่ยมันคืออะไรถ้าไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือโดนปิดแน่นอนนะครับผมผมอยากให้เพื่อนทุกคนนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมกันก่อนเลยแล้วกันก่อนที่เพื่อนนะครับจะไปรับชมข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับผมแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกล่องแก้วด้วยเพื่อที่เพื่อนนะครับจะได้มาทันเมนแรกกันเนี่ยก่อนใครเลย ส่วนข้อมูลนะครับที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับผมนะครับก็ต้องขออ้างอิงข้อมูลเนี่ยมาจาก Discord ของทางผู้พัฒนาเกมนี้โดยตรงเลยนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับตัดฉากไปหน้า Discord ของทางผู้พัฒนาเกม All Star Tower Defense นี้กันเลยนะครับตอนนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้ามาสู่หน้า Discord ของทางผู้พัฒนาเกม All Star Tower Defense แล้วนะครับซึ่งตัว Discord นี้นะครับจะเขียนว่า All Star เฉยๆเลยนะครับนี่จะเขียนว่า All Star แบบนี้นะครับนี่ก็คือ Discord ของทางผู้พัฒนาเกมนี้นะครับผมอ่าซึ่งให้เพื่อนๆนะครับที่อยากรับชมข่าวสารที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับมาที่ตรงนี้เลยครับเอ่อกล่องข้อความแรกนะครับนี่ตัวนี้นะครับที่เขียนว่า announcement นะครับก็คือการประกาศนั่นเองนะครับซึ่งข้อความนี้นะครับก็เพิ่งถูกเขียนหรือเพิ่งถูกประกาศนะครับของเอ่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับของเวลาวันนี้เลยนะครับเวลาประเทศไทยนะครับก็คือ สิบนาฬิกายี่สิบแปดนาทีหรือ สิบโมงยี่สิบแปดนาทีนะครับซึ่งข้อความนะครับก็ถูกเขียนว่า Hello All Star Fan นะครับก็คือสวัสดีแฟนๆ All Star อ่าประมาณนี้นะครับและเขาเนี่ยก็ได้มีการกล่าวถึงนะครับเกม Shinobi Right to นะครับที่เพิ่งถูกปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับอืมบ่งบอกว่าเฮ้ยลิขสิทธิ์เนี่ยมันค่อนข้างแรงนะและมันก็ไม่ปลอดภัยเลยนะครับถ้าเรายังคงใช้ชื่อหรือตัวอักษรบางอย่างนะครับที่ตรงกับตัว Anime นะครับอืมอีกต่อไปดังนั้นนะครับเราจึงตัดสินใจนะครับเพื่อจะลบตัวละครทั้งหมดนะครับลบหรือเปลี่ยนแปลงตัวละครทั้งหมดอาจต้องใช้คำนี้นะครับเพราะว่าถ้าจะลบเกินไปเนี่ยอาจจะฟังดูโหดร้ายนะครับใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงตัวละครทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อตัวละครนะครับหรือการออกแบบโมเดลนะครับที่ค่อนข้างเปลี่ยนไปนะครับอ่าแต่ก็ยังคงความสามารถนะครับหรือกลิ่นอายที่คล้ายกับความเก่าอยู่นะครับอ่าก็คือแบบไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะครับและเขาเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยยังคงทำงานหนักอยู่มากเลยนะครับอ่าซึ่งอันนี้ก็จริงครับเพราะว่า เกมนี้นะครับอัปเดตบ่อยมากครับอัปเดตมาทีนึงเนี่ยก็เยอะมากนะครับบ่งบอกว่าเขาเนี่ยทำงานจริงนะครับอีกเหตุผลนะครับที่สำคัญมากเลยที่เขาเนี่ยเลือกที่จะทำการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆพวกนี้นะครับก็คือเพื่อป้องกันลิขสิทธิ์นะครับที่จะโดนในอนาคตจนถึงกระทั่งปิดเกมไปเลยนะครับอ่าซึ่งแต่ที่เขานะครับย้ำกับพวกเราในช่วงท้ายนั่นก็คือยังคงความเป็น Anime ดังเดิมสไตล์ Anime เนี่ยมาเต็มแน่นอนครับยังเหมือนเดิมแน่นอนอ่าส่วนการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับข้อมูลของเพื่อนเนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิมนึกออกไหมครับถึงแม้เออชื่อตัวละครนะครับจะเปลี่ยนไปรูปร่างตัวละครโมเดลเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับแต่ข้อมูลที่เพื่อนๆเออมีตัวนั้นตัวนี้นะครับก็ยังคงอยู่นะครับคือข้อมูลที่เรามีตัวละครเนี่ยจะไม่ถูกลบไปนะครับผมอ่ะซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังเอ่อทำการออกแบบอยู่นะครับผมแล้วในช่วงท้ายนะครับเขาก็ได้พูดว่าหวังว่าทุกคนนะครับจะเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับจากผู้พัฒนา เอ เอส ที ดี นะครับหรือเกม All Star Tower Defense นี่เองอ่ะนี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับถึงรูปแบบที่จะเปลี่ยนไปนี่ก็ดูไม่น่าเกลียดนะเพื่อนคืออันนี้คือรูปแบบที่เปลี่ยนไปผมว่าเท่กว่าเดิมอีกครับดูสิเนี่ยเขากำลังออกแบบดูอย่างเท่เลยนะครับซุปเปอร์ไซย่าสีม่วง ก็เรียกได้ว่าจัดจ้านในย่านนี้เลยนะครับอ่ะแล้วก็มีเหมือนแบบด้านหลังนะครับมีการ spoil นะครับที่แบบว่ารูปร่างจะเปลี่ยนไปอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเป็นตัวอะไรคิริโตะปะคิริโตะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับดูเหมือนว่าจะมีเอ่อโมเดลมากมายนะครับที่กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งข้อความคร่าวๆนะครับของเนื้อหาตัวประกาศนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าผมอันนี้ก็ต้องขอสารภาพโดยโดยตรงนะครับว่าการแปลข้อความเหล่านี้นะครับผมใช้ Google Translate แปลล้วนๆเลยนะครับหากผิดถูกผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับแต่อยากให้เข้าใจข้อมูลคร่าวๆนะครับว่าเออคือผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขาก็กังวลเรื่องลิขสิทธิ์เหมือนกันแล้วก็ยินดีที่จะเปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับข่าวสารที่ผมได้พูดมาอ่ะต้องเรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่นะครับที่ผมเนี่ยต้องรีบออกมาพูดให้กับเพื่อนๆฟังเลยนะครับว่าเฮ้ยว่าตัวเกมเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปแน่นอนนะครับอ่ะเพื่อป้องกันลิขสิทธิ์นะครับแล้วในส่วนท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอย้ำเพื่อนๆอีกทีนึงเลยนะครับว่าหากผมพูดผิดพลาดประการใดเกี่ยวกับการใช้ภาษานะครับหรือแปลออกมาเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้นะตรงนี้เลยนะครับแต่อยากให้เข้าใจเอ่อข้อมูลหรือข่าวสารเบื้องต้นนะครับว่าเอ้ยตัวเกมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแน่นอนนะครับผมเพื่อป้องกันลิขสิทธิ์นะครับอ่าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับ